ว้าวว้าวว้าวมาสุ่มกาชากันดีกว่า ไปเลยครับผม ลุย ได้อะไรครับผม ตึง โอ้ แจ่มเลยนะครับ เอ้า เพชรหมดแล้วทำไงดีนะครับ ขอแนะนำนะครับ เติมเงินกับเจ๊น้ำการค้า เติมรูบี้ราคาพิเศษนะครับ มีแพ็คคูณ2อะไรต่างๆครบถ้วนนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังเปิดให้บริการมาแล้วมากกว่า 5 ปีนะ สนใจแล้วก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์นะครับวิธีผ่านด่านที่ มันยากๆเนาะอย่างเช่น 10 30 นะครับ 11 30 นะครับแล้วก็ 14 30 เนาะอ่ะก็มาเริ่มต้นกันที่ 10 30 กันก่อนนะครับ วิธีการนะครับที่จะผ่านได้เนี่ยก็ต้องบอกว่า ยากมากนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือไอตัวเนียเนี่ยมันมี skill ที่ทั้งช็อคแล้วก็ทั้งเพิ่ม cooldown ก็คือถ้าติดช็อค5ตัวติด cooldown อะไรเงี้ยรีเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลายังไงก็ไม่ผ่านแน่นอนนะครับ วิธีการที่จะผ่านได้เนี่ย เงื่อนไขเนี่ยมันมีอยู่ว่า1นะครับ คุณจะต้อง stun ให้ได้เนาะ2ตัวหลังเนี่ยคุณต้อง stun ให้ได้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้คือกว่าผมจะได้เนี่ยผมก็ อัดเป็น หลายสิบรอบเหมือนกันนะครับ อันดับที่1เลยคุณจะต้อง stun ให้ติด2ตัวหลังก่อนนะครับ ต่อมานะครับคุณจะต้องแปะ dead ให้ติด2ตัวหลังอย่างนี้นะฮะเนี่ยคือกว่าจะได้อย่างนี้นี่มันนานมากนะแต่ก็ แล้วแต่ดวงครับจากนั้นก็เร่ง turn dead นะครับเนี่ยผมเร่ง turn dead ปุ๊บตาย1ตัวเลยอันนี้คือถือว่าโชคดีมากนะครับ ส่วนอีก turn หนึ่งเดี๋ยวมันก็ตายแล้วเนี่ยนะครับที่เหลือก็ง่ายแล้วแล้วก็ใช้ skill ที่เป็น CC นะครับ CC ให้เนียเนี่ยมันขยับไม่ได้มันจะได้ skill ไม่ออกนะครับ แล้วก็ speed เองก็สำคัญนะครับก็คือรู้สึกว่ามันจะอยู่ที่166คุณจะต้องทำ speed ตัวละครรวมกันทั้งหมดให้ได้เกิน166นะครับ ถึงจะออก skill ได้ก่อนนะครับออก skill ได้ก่อนเนี่ยมันก็ได้เปรียบนะครับแล้วก็เวลาเรารีอะไรเงี้ยคือบางทีเปิดมาปุ๊บเนี่ยมัน skill cooldown เลยต้องมาเสียเวลารีนะครับแต่ถ้าเราออก skill ก่อนเนี่ย turn แรกเราก็รู้แหละว่า turn เนี้ย มีภาพหรือไม่มีภาพ นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ที่เหลือก็ easy แล้วพวกนี้มันแค่แบบ ยิงแรงอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เอาหลวงลีต่อยเอาก็ได้นะครับ หรือบางคนแบบอาจจะแปะ dead ไม่ติดแต่เอาหลวงลีต่อยโดนเนียข้างหลังอะไรเงี้ยแล้วแป๊บเดียวมันตายก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่คือ phase แรกเนาะ ก็ไม่มีอะไรยากนะครับอันนี้ผมข้ามเลยแล้วกัน พอมาเฟส2นะครับ Phase 2เนี่ยก็จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าใคร damage ที่ไม่ถึงอ่ะ ให้เอาลีโอมากัน death นะครับเพราะว่าด่านนี้มันมี death 2ตัวเลยก็คือเนี่ยคิสนะครับเนี่ยพอคิสแปะ death แล้วอีก3 turn เราตายแล้วหรือไม่งั้นคุณต้องเอาลูซี่มาล้าง buff หรือตัวที่มี ล้าง buff อย่างเช่นลูดี้อะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็คือถ้าคุณไม่เอาตัวล้าง buff มา damage คุณต้องแรงหรือไม่ก็ คุณก็จะต้อง เอาลีโอมากัน death นะ อันนี้ phase 2ไม่มีอะไรนะครับก็น่าจะผ่านกันได้ทุกคนแล้วพอมา phase นี้นะครับ ต่อมานะครับ 11-30 คือด่านนี้มันถึกมากนะครับ 11-30 เนี่ย แนะนำว่าควรจะต้องเอาทีม death มานะครับแต่ถามว่าเอาทีม death มาแล้ว ผ่านเลยไหมต้องลุ้นครับ ลุ้นให้ลูดี้มันตายเพราะว่าลูดี้อ่ะมันมีล้าง debuff บางทีคุณแปะ debuff ไปอ่ะ แล้วลูดี้มันล้างได้นะครับอันนี้ก็ ผ่านหรือไม่ผ่านขึ้นอยู่กับลูดี้เลยนะครับว่า ลูดี้เนี่ย มันจะล้าง buff ตอนที่เราแปะ death ติดหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ เป็นเงื่อนไขแต่ว่าอันนี้เนี่ยยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับอย่างเงี้ยผมแปะ death ได้นะก็ค่อยๆเก็บไปทีละตัวนะครับ ผมขอไปเร็วๆเลยแล้วกันเพราะว่า มันหลาย turn มากเนี่ยแล้วก็พยายามแปะ death ให้มันโดนลูดี้นะครับ หลักๆความยากคือลูดี้นะครับ ส่วนที่เหลือ damage อาจจะแรงจริงแต่ว่าผมว่าถ้าคุณใส่ของบล็อกใส่ของเลือดเนี่ย และ heal เนี่ยปึ้ง คุณเอาอลิส heal ทีเดียวก็แทบจะเต็มแล้วนะครับ แล้วที่เหลือก็ใส่ตัวถึกมาเนี่ยไงเห็นปะมันล้าง buff ให้ตัวข้างหน้าที่แปะ death แต่ตัวมันเองอ่ะโชคดีที่ มันน่าจะโดน debuff อย่างอื่นก่อนอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบว่า ไอ้นี่นะครับ ล้างไม่ติด <laughs> อ่ะแล้วก็ทีนี้ ก็ ถ้าใครมี ตัว Aquila นะครับ Aquila เนี่ยจะเร่ง turn death นะแปะ turn death ปุ๊บ Aquila เร่ง turn ปุ๊บบางทีตายเลยก็ จะงานไวแป๊บเดียวไวเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเลือดมันฮิวเยอะอะไรเงี้ยคือ ควรจะแปะ death นะครับ พอลูดี้ตายเนี่ยก็ easy แล้วนะครับ ปึ้งนี่นะฮะเห็นไหมอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ แปะ death เพิ่มได้อีก2ตัวนะ ที่เหลือก็ง่ายแล้วนะครับ เอาจริงลูดี้มันโหดนะ เนี่ยปุ๊บเร่ง turn โป้งนะครับ เนี่ย แป๊บเดียวไอตัวนู่นตายเลยนะครับ เนี่ยแต่ไอตัวไอโปลิงตัวเนี้ย มันมีตายเกิดด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยไหมลูดี้ตายแล้วที่เหลือสบายแล้วครับเนี่ยพอเราแปะ death ปั๊บเนี่ยไอตัวนี้เร่ง turn โดนเร่ง turn ตายเลย แล้วที่เหลือก็ chill แล้วเนี่ยแปะ death เพิ่มอีก3ตัว ผมใช้อะไรวะ ผมใช้ <laughs> คริสนะครับ คริสแปะ death เพิ่มได้ทีนี้ก็สบายแล้วนะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรละก็แค่ ยื้อให้มันจบเนาะก็จะเหลือไอ้โปลิงนี่แหละที่ มันพอตายแล้วมันจะเกิดนะครับ แต่ก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละพอมันเหลือตัวเดียวแล้วก็แปะ death นะครับ เนี่ยแปะ death ไปแล้วมันก็ตายนะครับ ส่วน phase 2ก็เอาโควิดไปนะครับ ส่วน phase 2เนี่ยหลักๆก็ ผมว่า ความยากจริงๆน่าจะเป็น ไอตัวโปลิงที่มันฮิวอ่ะมันฮิวทีเดียวมันเต็มหลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย ก็พยายาม stun แล้วก็ติดโควิดไปแต่ว่า อันนี้ก็ยังไม่ยากเท่าไหร่นะครับ สำคัญคือ นั่นแหละคุณก็ต้อง แปะโควิดนะครับ แปะโควิดแล้วก็ CC ให้บ่อยที่สุดเพื่อไม่ให้มัน ล้าง buff นะครับ งั้นพอรูดี้ล้าง buff แล้วโห โควิดหายหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็นะเสียของ มันก็ต้องรอวน skill อะไรอีกนะครับแล้วก็หลวงลีเนี่ย เขาจะช่วยแบบ สับเลือดอะทำให้เลือดของเป้าหมายอะมันเหลือนิดนึงนะครับ เหลือประมาณผมจำไม่ได้ละกี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่า คือเลือดจะศัตรูจะเหลือน้อยเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวดูนะพอหลวงลีต่อยนะ คือแบบเลือดเหลือน้อยมากปั้ง คือถ้าให้ดีอะ ต่อยติดรูดี้อะจะดีมากนะครับเพราะว่า รูดี้มันทั้ง stun แล้วก็ลิงก์เพื่อล้าง buff อะไรเงี้ยมันจะทำให้ ตายช้านะครับ แต่โดนในโปลิงก็ดีเหมือนกันมันจะได้แบบตายเกิดอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าพอมันเกิดมามันจะไม่ติดโควิดเนี่ยแล้วมันจะฮิวเพื่อนอย่างเงี้ยเห็นไหม มันก็จะเสียเวลานิดนึงนะครับ เราก็ต้องมา แปะ skill ใหม่อะไรเงี้ยจริงๆอะถ้าผมแปะโซเดสไอตัวโพลิงได้อะมันจะตายแล้วมันไม่เกิดเนาะแต่ว่า อันนี้เนี่ยก็ จังหวะ timing ไม่ค่อยดีแต่ว่าอันนี้ก็ผ่านได้นะครับ ส่วนใครที่ไม่มีจูลี่เนี่ย เอาตัวเวทที่เป็น damage 5เป้ามาก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวอะไรนะลินใช่ไหม ลินที่มี ขี่งูขี่มังกรแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นวาเนซ่าซึ่งทั้ง2ตัวที่พูดมาผมมีแค่ลินตัวเดียวนะครับแต่ผมก็รู้สึกว่าจูเลียมันมีดอกที่เป็น follow attack อ่ะก็คือตีตามเพื่อนอ่ะ พอเพื่อนตีแล้วมันตีด้วยอ่ะ พอมันติดโควิดเนี่ยมันจะช่วยเร่ง damage เห็นป่ะเนี่ยมันจะเร่ง damage ปึ้งเห็นนะ ก็คือฮิวกับโควิดสู้กันนะ เราก็ต้องลุ้นให้แบบว่าเราออก skill CC ได้ก่อนที่มันจะฮิวนะครับ ประมาณนี้นะ ความยากของอันนี้เนี่ย มันคือ การฮิวนี่แหละนะครับคุณต้องเก็บรูดี้กับโพลิงเพราะว่ารูดี้มันล้าง buff เนาะ แต่จริง debuff มันเยอะนะมันก็ล้างไม่หมดหรอกนะครับ แต่มันทำให้แบบเสียเวลา เนี่ยพยายาม CC เยอะๆครับนี่นะครับยูชินเนี่ย skill บนล่างเขา CC หมดเลยนะครับ ปึ้งนะครับไอ้ skill นี้ 20,000 นะคือถ้าโดนตัวอื่นนะผมตายเลยนะ แต่อันนี้ก็เนี่ยมันมีเรื่องของดวงมาเกี่ยวด้วยนะครับ หรือเจ้าหลวงลีอ่ะ provoke ก็ได้นะครับคือยั่วยุยั่วยุนะครับ เห็นไหมข้อดีจูริ ตูมแล้วก็ยิงนี่ก็ผ่านแล้วนะครับ ต่อมานะครับอีกตัวหนึ่งอีกด่านที่ยากติดกันเยอะก็คือ 14-30 นะครับ อันนี้เนี่ยก็ คือเดโลนเนาะความยากคือเดโลนนะครับ เดโลนเนี่ย เขาจะ skill แรงมาก แล้วก็ ติดใบด้วยนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณจะต้อง จัดการก็คือนี่แหละเจ้าเดโลนนี่แหละเห็นไหม พอมันติดใบปั๊บเนี่ยโอ้โหมันแบบ มันจะ skill ไม่ออกนะครับ มันจะ skill ไม่ออกแถมมี death ตรงนี้อีกนะ นี่แหละมันค่อนข้างจะเป็น ความยากของด่านนี้นะครับ อันนี้รู้สึกว่าผมจะไม่ผ่านนะ อันนี้ก็จะเป็นที่ผมรีใหม่นะครับ เนี่ยก็คือไอ้ skill เมื่อกี้มันติด Void Shield ก็คือโชคดีนะเนี่ยแล้วตีธรรมดามันติดใบด้วยนะครับ เนี่ยอย่างอันนี้ผมก็คิดว่าไม่ผ่านแล้วเพราะว่า stun เดโลนไม่ติดนะครับ แต่ว่าโชคดีที่ไอ้แบ็คโรดมันมาออก skill แทนนะครับ อันนี้ผมปล่อยโควิดไปจึ้งจึ้งจึ้งนะครับ โชว์อันนี้ ปืบติด Void Shield นะครับ รอดไปนะครับ แล้วก็นี่เลยลง Meteor นะครับ เนี่ยอันเนี้ย เดโลนมันหลับเห็นปะ เนี่ยโชคดี พอมันหลับปั๊บฉีดเลยนะครับปั๊บปั๊บปั๊บนะครับ นี่พอยูชิน skill หาย cooldown ปั๊บนี่ช็อตไฟฟ้าต่อ โจ๊ะนี่ติด มันก็จะติดช็อตไฟฟ้าต่ออะไรเงี้ยนะฮะ คือ CC คุณต้องแบบ เนี่ยชิคชิคชิคนะครับเนี่ยโหติดหัวใจหมดเลย ช็อตนี้เห็นไหมโอ้โหติดหัวใจหมดแล้วก็เอาหลวงลีต่อยนะครับ ปั๊บนี่โชคดีไปต่อยโดนเดโลนอีกเนี่ยอันนี้ก็คือ นะดวง มีส่วนเยอะนะครับแล้วก็เอาหลวงลียั่วยุมานะครับ ช็อตนี้ใจแป้วนิดนึงเพราะว่า เมลคีตายแล้วนะครับ เนี่ยแต่ว่า พอจูริ skill ได้เนี่ย มันก็หายวับเลยแล้วก็เหลือเดโลนตัวเดียวนะครับ ช็อตนี้นี่นะครับ ใจหายแวบนะฮะ แต่ว่ามันติดโควิดแล้วไงก็คือเราแค่ตีธรรมดาเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว ปึ้งนะครับ ส่วน phase 2อันนี้ก็จริงๆ เอาจินมาก็ได้นะครับเพราะว่า ไอ้2ตัวหลังมันใบ้นะครับ มันแบบมันติดใบ้จัดๆเลยนะครับ มันจะเสียเวลาเอาจินมาเลยดีกว่าผมลองแล้วไม่เอาจินมาโห มันติดใบ้แล้วแบบ เดี๋ยวผ่านเดี๋ยวไม่ผ่านบ้างอะไรเงี้ย เนี่ยแล้ว skill มันก็แรงเนาะคือจินเขาก็แบบมี skill ตัวรอดของตัวเองอะนะแต่ทำซีเยอะๆครับทำซีเยอะๆของจินนะครับ ให้มันยืนได้ใส่ของถึก skill นี่แรงนะแต่โชคดีที่มันติด Void Shield ของ ไอตัวเทโอไปนะครับ แล้วก็ฮิวนะครับ ตามตัวหน้า skill แรงไอสองตัวหลังอะ มีใบแล้วมีตายเกิดด้วยนะครับ นี่เนี่ยปาดไปเลยนะครับเนี่ยมันจะเป็นอมตะ50 turn เห็นป่ะอันนี้คุณจะต้อง ใช้ skill ลบ buff นะครับ คุณต้องใช้ skill ลบ buff ของตัวใครนะครับ เร่ง turn ไม่มีผลนะเห็นป่ะ ของเทโอเร่ง turn ไม่มีผลนะครับ แนะนำว่าให้เก็บ skill บนของใครอะเอาไว้ตอนที่ไอ้2ตัวเนี้ย มันตายแล้วมันติดอมตะ50 turn คุณก็ใช้ skill บนนะครับ มันก็จะลบ buff ออกไปนะ แต่ไอ้ตาที่ผมลงอ่ะ ผมสงสัยอยู่ว่าเนี่ยเห็นป่ะ มันอมตะ2ตัว แต่พอผม skill ไปเว้ย มันตายแค่ตัวเดียวเนี่ยอันนี้ผมก็ยังงงอยู่เหมือนกันว่าทำไมวะ เนี่ยไอตัวนู้นตายแต่ตัวนี้มันไม่ตาย มันลบได้ตัวเดียวเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เห็นว่า skill แรงว่าเนี่ยพอจินตายแล้วมันจะติดใบนะประเด็นนะ เนี่ยผมก็ต้องรอ skill บนวนกลับมา อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความยากนะครับ แต่ถ้าใครเอาบิสกิตมาก็ทุบทีเดียวก็หายเหมือนกันนะพอลบ buff เหมือนกันนะครับ ก็เอาตัวลบ buff มาแค่นั้นเองนะครับอันนี้ไม่ได้ ยากอะไรนะครับ เนี่ยผมกอไปเลยแล้วกัน ชืบเนี่ยพอ skill บนมาปั๊บก็ลบ buff อมตะออกก็ผ่านแล้วนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ โอเคก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ3ด่านที่ ฝันร้ายน่าจะติดกันเยอะนะครับ10 30นะครับ11 30แล้วก็14 30นั่นเองนะฮะโอเคก็หวังว่าจะเป็น เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ